สวัสดีกันนะคะทุกคนวันนี้นะคะ สวัสดีนะคะทุกคนวันนี้เราก็จะมานะคะใช้ไพ่ทาโร่นะคะ EP 1 กันเลยนะคะ หลังจากที่นะคะ ผู้อ่านไพ่นะคะไปร่ำเรียนมานะคะ จนจบคอร์สแล้วเนาะเราก็จะมานะคะมาดูนะคะวันนี้นะคะ คุณจะได้รับพรอะไรจากจักรวาลนะคะ Random EP นี้นะคะเป็น EP แรกนะคะ คุณนะคะจะได้รับพรอะไรจากจักรวาลมาดูกันเลยนะคะ เราจะใช้ไพ่2กองนี้นะคะ ทุกคนนะคะ ภาพชัดไม่ชัดบอกได้นะคะ บอกแม่หมอได้ นะคะ แม่หมอขอสับไพ่ก่อน นะคะ การสับไพ่ของแม่หมอนะคะ จะแบบว่านะคะ ยังไม่เก่งยังไม่ได้ทำนานเท่าไหร่นะทุกคน นะคะ เรามาให้จักรวาลนะคะอวยพรให้กับเราดีกว่านะว่าจักรวาลอยากได้อยากบอกอะไรนะคะไพ่นะคะ ว้าว ทุกคนดูนี่ไพ่พระสังฆราช The Hierophant กับ The Death นะคะ การตายแล้วเกิดใหม่นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็คือจักรวาลนะคะ จักรวาลอยากจะบอกคุณนี่ท่านมาอวยพรให้คุณโดยเฉพาะเลยนะคะ มันจบลงแล้วทุกสิ่งทุกอย่างทุกคนนะคะ เรามาต่อกันเลยทุกคนนะคะ แม่หมอขอเปิดไพ่เลยแล้วกันเนาะนะคะ ให้ทุกคนตั้งจิตอธิษฐานดีๆนะคะ จักรวาลนะคะ หรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในตัวคุณนะคะ เมื่อกี้ออกมาเลยนะคะ เป็นพระสังฆราชเลยนะทุกคนนะคะ ท่านอยากบอกอะไรกับคุณนะคะอ่ะนะคะ ไปเลยนะคะใบแรกนะคะ Judgment ทุกคนจ๋า Judgment นะคะ Judgment นะคะ คุณขอสิ่งใดไว้จะสมปรารถนาทุกๆอย่างนะคะ ว้าวนะคะสองถ้วยนะคะ Two of Cup นะคะ Two of Cup ขอเปิดเลยนะคะ ราชินีนะคะ Queen of Wands นะคะ ราชินีถือไม้เท้านะคะ เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ได้นะคะ ที่แบบว่าการงานมีความสุขุมมีการแบบสุขุมนุ่มลึก เป็นผู้หญิงที่แบบว่าเป็นผู้หญิงที่เก่งมากนะคะ ถ้าเป็นผู้ชายเศรษฐี10เหรียญทุกคน อุ๊ยดีใจ EP แรกนะคะ ทุกคน EP แรกก็มาแบบนี้เลยทุกคนนะคะ ทุกคนก็เห็นนะคะ The Chariot การเดินทางนะคะ หรือว่าเป้าหมายสู่ความสำเร็จ อุ๊ยทุกคนนะคะอ่ะนะคะ ข้างนะคะ ด้านหลังของคุณเป็นการต่อสู้การความขัดแย้งกับการทำงานนะคะ ทุกคนนะคะ อันนี้ด้านหลังนะคะอ่ะอันนี้ The Sun นะ ด้านหลังของคุณจะเป็นแบบนี้นะคะ ทุกคนนะคะอุ๊ย EP แรกก็ดีเลยอ่ะทุกคนนะคะ เราสับไพ่ยังไม่เก่งนะทุกคน นะคะ สับไพ่ไม่เก่งแต่แม่นนะคะ ต่อไปนะคะ ไพ่ The World นะคะ คุณจะได้เดินทางไปต่างประเทศหรือความ คุณจะได้อะไรทุกสิ่งทุกอย่างตามที่คุณปรารถนาเพราะมันขึ้น The World ไพ่แห่งความสำเร็จนะคะทุกคนนะคะ The Hangman การรอคอยสิ่งที่คุณรอคอยมาท่านให้พรท่านและคุณแล้วนะคะทุกคนดีใจด้วยนะคะ The Death เห็นไหมนะคะการตายแล้วเกิดใหม่ไม่ว่าคุณจะเจอปัญหาอุปสรรคอะไรตอนนี้มันได้ผ่านไปแล้วนั้นคุณได้ข้ามผ่านไปแล้วนะคะปีที่แล้วหรือว่าเดือนที่แล้วหรืออะไรก็ตามนะคะขอให้คุณน้อมรับคำทำนายนี้เลยนะคะคุณจะมีแต่สิ่งดีๆความเป็นเศรษฐีจะมาหาคุณเห็นไหมคะ ออกมายืนยันเลยว่า The Death นะคะแล้วก็การเปลี่ยนแปลงเห็นไหมคะ The Temperance นะคะการเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีเลยนะทุกคนนะเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีเลยนะคะเพราะว่าขึ้นไพ่เศรษฐีมาแล้วขึ้นไพ่ The World ไม่มีไพ่ร้ายนะคะไม่มีไพ่ร้ายแต่นะคะการงานของคุณคุณยังสับสนอันนี้คือการสับสนนะคะ5ไม้เท้านะคะเป็นชาวนะคะธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ แล้วก็นะคะกุมมิถุนตุลนะคะธาตุน้ำธาตุดินนะคะ นะคะน้อมรับคำทำนายได้นะทุกคน นะคะ มาแล้วธาตุลมนะคะธาตุลมนะคะคุณยังลังเลมีความลังเลมืดมนไม่กล้าตัดสินใจอะไรบางอย่างอยู่เนาะนะคะเรามาดูกันต่อนะคะ ว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อนะคะ ท่านให้พรอะไรคุณคุณรับไว้เลยนะคะเพราะว่าคุณจะได้แบบว่า คุณดูดินะคะ10เหรียญนะมันไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆนะคะที่ผ่านมานะคะคุณอาจจะ ตกงานโดนออกไล่ออกจากงานหรืออะไรก็ตามนะคะทุกคนอันนี้นะคะมันจบลงแล้ว10ดาบคือคุณโดนแทงข้างหลังหรืออะไรก็ตามเราไม่ทราบได้นะคะ นะคะการเดินทางนะคะการงานมั่นคงนะคะคุณจะทำงานในโลกออนไลน์ก็ได้นะงานของคุณขึ้น2ไม้เท้านะคะ คุณอยากปรารถนางานนะคะที่เหมาะสมกับคุณคุณก็ได้งานนะคะได้เงินได้งานนะคะได้ทุกอย่างตามที่คุณปรารถนา นะคะงานสำเร็จเห็นไหมการงานสำเร็จคุณเป็นคนเก่งมีความสามารถทำได้ทุกอย่างนะคะทำได้ทุกอย่าง10อันนี้งานสำเร็จนะคะการงานสำเร็จนะคะ ขอให้คุณตั้งใจนะคะสี่เหรียญสี่เหรียญคือการมัธยัสถ์อดออมนะคะคุณได้เงินมาคุณก็รู้จักนะคะแบ่งสัดแบ่งส่วนอันไหนเป็นรายจ่ายก็ใส่ไว้จ่ายเป็นรายได้ก็เก็บก็ออมนะคะอันนี้ดีนะคะทุกคนนะคะ ว้ ว6ไม้เท้าความสำเร็จนะคะของงานบอกแล้วว่าคุณน่ะเป็นคนเก่งทำงานเก่งนะคะชัยชนะดูยอดมะกอกดิทุกคนยอดมะกอกอยู่ตรงเนี้ยคือความสำเร็จของงานเลยนะคะความสำเร็จของงานเลยนะคะ อ่ะนะคะ ขออีกนะคะอ่ะหรือ9ไม้เท้าเนี่ยนะคะคุณจะ หางานใหม่ก็ได้นะคุณกำลังหางานใหม่ถ้าถามว่าคุณได้งานใหม่ไหมอ่ะนะคะนี่ได้งานใหม่เป็นงานที่คุณรักด้วยความมั่นคงของงานถ้าใครถามเรื่องงานคุณก็จะได้งานใหม่งานที่คุณเตรียมตัว รับเงินรับทองนะคะ Ace of Cups นะคะถ้วยเบ้อเร่อเลยถ้าคุณหวังเรื่องงานคุณจะได้งานหวังเรื่องความรักเนี่ยเหรียญเหรียญเหรียญมีนกพิราบมาส่งข่าวสารนำเงินมาให้คุณนะคะทุกคนนำเงินมาให้คุณเลยนะคะทุกคนถ้าเสียงรบกวนก็ขอโทษที นะคะ ว้าว9ถ้วยนะคะความสุขสมบูรณ์นะคะความสุขสมบูรณ์ความมั่นคงในชีวิตเกิดขึ้นแล้วนะคะ The Fool ความเป็นอิสระทุกคนความเป็นอิสระนะคะทุกคนจ๋าคุณจะได้เป็นอิสระนะคะคุณจะไม่แบบ เพราะว่าที่ผ่านมามันขึ้น10ดาบขึ้น The Death นะคะการรอคอยคุณรอคอยอะไรคุณสมปรารถนาแล้วนะคะอีกไม่กี่วันนะคะคุณจะสมปรารถนางานคุณก็จะได้งานเงินคุณก็จะได้เงินนะคะทุกคนมาดูว่าไพ่นะคะอีกกองหนึ่งท่านอยากบอกอะไรนะคะไพ่อีกกองหนึ่งท่านอยากบอกอะไรนะคะทุกคนนะคะแม่หมอขอเก็บกองนี้ก่อนนะคะ เราขอเก็บกองนี้ก่อน นะคะน้อมรับคำทำนายได้เลยนะคะทุกคนเพราะว่าดวงชะตาของคุณเปลี่ยนแล้วคุณจะได้เจอกับความสุขนะคะความมั่งคั่งร่ำรวยความเป็นมหาเศรษฐีนะคะ นะคะไปเลยค่ะนะคะ แม่หมออ่านเร็วนะคะทุกคนแม่หมอเอาเนื้อเนื้อเลยนะคะ ขออนุญาตนะคะ นะคะ ขอให้ไพ่ท่านบอกนะคะว่าท่านอยากสื่อ ท่านจะให้พรอะไรกับคุณอีกนอกจากเรื่องงานนะคะเรื่องความสุขนะคะคนที่มีทุกข์นะคะทำจิตใจให้สบาย นะคะทุกอย่างปัญหามันเกิดขึ้น เดี๋ยวเราก็มีทางออกเองถ้าคุณทำจิตใจให้สงบนะคะ ถ้ามีอะไรนะคะปรึกษาได้นะไม่เสียตังค์นะ ว้าวนะคะ ไพ่ใบนี้ออกมายืนยันเลยนะคะทุกคนว่านะคะ The Empress ราชินี เป็นผู้หญิงที่แบบว่า ถ้าเป็นผู้ชายนะที่ยังโสดคุณจะได้เจอผู้หญิงที่ร่ำรวยมั่งคั่งร่ำรวยเป็นแม่ของลูกได้ ถ้าคนมีคู่แล้วนะคะ คุณจะได้บุตรนะคะ ครอบครัวคุณจะสมบูรณ์ขึ้น แต่ถ้าผู้หญิงโสดนะคะ ผู้หญิงโสดนะ สมมุติว่าเป็นคนโสดนะคะ ก็คือคุณจะเป็นผู้หญิงเป็นราชินีมีครบทุกสิ่งทุกอย่าง นี่คือจักรวาลมาให้พรคุณแล้วนะคะ จักรวาลมาให้พรคุณเต็มๆเลยนะคะ หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือนะคะ ศาสนาฮินดู ศาสนา อิสลามอะไรก็ตามนะคะ เทพเจ้าให้คุณนะคะ จักรวาลให้คุณนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ถ้าเป็นศาสนาพุทธก็นะคะ คุณปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ คุณก็ได้ตามนั้นนะคะ ปล่อยใจให้สบายนะ เห็นไหมนะคะ ความสำเร็จ Ace of Swords นะคะ ก็คือ1ดาบ ความสำเร็จของการทำงานที่ผ่านมาคุณฝ่าฟันอุปสรรคปัญหามาเยอะแยะ จนได้รับชัยชนะ1ดาบนะคะ มาจากไหนไม่รู้ แต่ว่าคุณสำเร็จแน่นอนไม่ว่าจะเป็นด้านการงานการเงินนะคะ เพราะว่าไม้เท้าออกมาเยอะมากแล้วก็1ดาบ นะคะ การเงินคุณจะมั่นคงนะคะ เนี่ยนะคะ Nine of Pentacles การเงินมั่นคงเลยต่อไปนี้น้อมรับคำทำนายนะคะ อัศวินนะคะ อัศวินถือเหรียญ นะคะ ความมั่นคงของการเงินนะคะ มั่นคงนะคะ มั่นคงและความเป็นเศรษฐีนีนะคะ เตรียมน้อมรับคำทำนาย อันนี้แม่หมอแบบว่าแบบนี้เลยนะทุกคน เราแบบนี้เลยนะนะคะ เห็นไหม The World ทุกคนเห็นไหมว่ากองที่แล้วอ่ะก็ขึ้น The World อันนี้ก็ขึ้น The World เหมือนกันนะคะThe World การเดินทางนะคะ คุณจะได้ไปต่างประเทศก็ได้ ถ้าคุณหวังอยากจะไปต่างประเทศเนาะนะคะ แต่ถ้าคุณไม่ได้หวังไปต่างประเทศ ก็จะมีคนรักเป็นชาวต่างชาตินะคะ คนรักเป็นชาวต่างชาติก็ได้นะคะ ทุกคนนะคะ แสงมันไม่ดีเดี๋ยวแม่หมอปรับให้นะคะ ถ้ายังไงนะคะอ่ะมาดูต่อนะคะ Queen นะคะ Queen of Wands นะคะ Queen of Swords ขอโทษทีค่ะ ราชินีถือดาบ เป็นผู้หญิงที่เก่ง ผู้ชายที่เก่งนะคะ ถ้าเป็นผู้ชายก็มีความเป็นนะคะ ผู้หญิงภายในตัวนะคะ สู้มานะบากบั่นนะคะสำเร็จนะคะ Justice นะคะ คุณบางทีคุณก็คิดว่า อุ๊ย ฉันไม่ได้รับความยุติธรรมนู่นนี่นั่น อย่าคิดมากค่ะนะคะ ใครทำดีก็ได้ดีค่ะนะคะ เราทำอะไรไปมันอาจจะเห็นผลช้า แต่ว่านะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เห็นจักรวาลเห็นท่านนะคะ มองเห็นช่วยเหลือคุณอยู่ จัสติสก็คือคุณได้รับความยุติธรรมแน่นอน บางทีคุณบอกว่าคุณโดนเบียดเบียนนู่นนี่นั่นนะคะ ไม่ต้องคิดแบบนั้นนะคะ มันเป็นวัฏจักรอะค่ะทุกคนนะคะเจ็ดไม้เท้านะคะ การทำงานบากบั่นสู้งาน การสู้กับงานมันไม่หนักหรอกค่ะนะคะ การได้งานคือมีเงินนะ ให้คิดแบบนี้นะคะ เศรษฐี King of Pentacle King of Pentacle ทุกคน King of Pentacle ทุกคนจ๋า King of Pentacle นะคะ เป็นเศรษฐี ถ้าใครยังไม่ได้แฟน ยังไม่มีแฟนนะ คุณจะมีแฟนเป็นมหาเศรษฐี เป็นชาวต่างชาติ อายุไม่ห่างคุณเท่าไหร่นะคะ อาจจะเป็น 40 บวก หรือว่านะคะ อาจจะเป็นแต่ว่ามีเป็นผู้ชายอายุ 40 บวกขึ้นไปนะคะ เป็นเศรษฐี เป็นชาวต่างชาติก็ได้นะคะ คุณจะได้นะคะ เจอรักใหม่ๆ ถ้าใครต้องการความรักนะคะ ทุกคน นะคะ เห็นไหม The Hierophant ไพ่พระสังฆราช สิ่งศักดิ์สิทธิ์มอบประทานความเป็นเศรษฐีให้คุณ ถ้าผู้ชายนะคะ คุณจะได้เป็นเศรษฐี เป็นมหาเศรษฐี นะคะ เนื่องจากงานของคุณสำเร็จนะคะ การงานของคุณสำเร็จนะคะ คุณต่อสู้บากบั่นนะคะ ผู้หญิงนะคะ คุณจะได้แฟนเป็นมหาเศรษฐีนะคะ เดินทางไปเที่ยวรอบโลกเลยนะคะ ราชินี เป็นดั่งพระราชินีเลยนะคะ ที่ผ่านมาคุณโดนเนี่ยนะคะ8ดาบ คุณโดนกักขังหน่วงเหนี่ยวไปไหนไม่ได้ แต่คุณโดนปลดปล่อยแล้วนะ ด้วยไพ่เดอะเรสของกองที่แล้วนะคุณโดนปลดปล่อยแล้วก็จักรวาลมาช่วยเหลือคุณ ที่ผ่านมาคุณมองไม่เห็นทางเลย มันทางตันหมดเลยใช่ไหม จักรวาลช่วยเหลือคุณทุกอย่างนะคะ จงน้อมรับคำทำนาย ชีวิตคุณได้เปลี่ยนไปแล้วนะคะ ชีวิตคุณได้เปลี่ยนไปแล้ว ราชินีเป็นทั้งบุญและบูนะคะ เป็นราชินี Queen of Wands นะคะ คุณเป็นผู้หญิงที่เก่งนะคะ มีความสามารถรอบด้านเลยนะคะ นะคะ เจ็ดดาบ เจ็ดดาบหมายถึงว่าการทำอะไรหลบๆซ่อนๆ บางทีเราก็ไม่อยากบอกให้ใครรู้ว่าเราทำอะไรใช่ไหมนะคะ อันเนี้ยทำไปเถอะค่ะ ทำไปเลยนะคะ ถ้ามันไม่ผิดกฎหมาย มันไม่ผิดศีลธรรมนะคะ ก็ขอให้ทุกคนทำไปนะคะ ทุกคนนะคะ ขอให้ทุกคนทำไปเลยนะคะ เห็นไหม หนึ่งเหรียญทุกคนจำได้ไหมออกมายืนยันอีกแล้วคุณจะได้รับความรักรับเงินรับทรัพย์ น้อมรับคำทำนายไม่วันนี้ก็พรุ่งนี้คุณจะได้รับทรัพย์ก้อนโตจริงหรือไม่นะคะขอให้นะคะคุณจะได้ทั้งความรักนะคะได้เจอคนที่ดีๆได้รับทรัพย์ถ้าใครอยากได้แฟนก็ได้แฟนนะคะไม่เกินวันสองวันนะคะใครเข้ามาดูตอนไหนคุณจะเจอวันนั้นคุณจะได้วันนั้นนะคะ ราชินี ทุกคนเราขอสลับตำแหน่ง นะคะ เราขอสลับตำแหน่งนะคะคุณจะได้นะคะเป็นผู้ชายเศรษฐีมั่งคั่งร่ำรวยถ้าเป็นผู้ชายนะคะคุณจะได้ผู้หญิงที่เป็นเศรษฐีมั่งคั่งร่ำรวยผู้หญิงคนนั้นเหมาะสมที่จะเป็นแม่ของลูกนะคะหรือว่าผู้ชายคนนั้นจะเหมาะสมจะเป็นพ่อของลูกของคุณนะคะ อุปสรรคปัญหาต่างๆนะคะตัวนี้นะคะมันไม่ใช่ปัญหานะทุกคนสำหรับเรานะเราคิดว่าถ้าเรายังไม่ประสบความสำเร็จเราก็ต้องทำอะไรหลบๆซ่อนๆก่อนแต่ถ้าเมื่อไหร่เราสำเร็จอะเราก็เปิดเผยออกมาเลยนะคะ การต่อสู้นะคะ Knight of Swords นะคะเราขอดู Knight of Swords ถ้าคนยังไม่แน่ใจเราจะขอเปิดไพ่เพิ่มระหว่างไพ่7ดาบนะอันนี้การเผชิญหน้านะคะสู้แบบคนมีกึ๋นน่ะสู้แบบคนมีเหลี่ยมก็ได้นะคะขอดูไพ่ตัวนี้หน่อยค่ะ นะคะThe High Priestess คุณสามารถเป็นแม่หมอพ่อหมอหรือว่านะคะคุณมีเสน่ห์นะเป็นคนมีเสน่ห์ดึงดูดเพศตรงข้ามทำอะไรก็ได้นะคะที่คุณปรารถนาคุณจะได้รับทรัพย์ก้อนโตทุกคนสี่ถ้วยนี่คุณอย่าไปมองตรงนี้นะให้คุณมองตรงนี้นะคะเวลาเจอสี่ถ้วยคุณมีคนมอบทรัพย์ก้อนโตให้คุณเลยนะคะเตรียมน้อมรับคำทำนายได้เลยนะคะ ออกจากความแห้งแล้งออกจากความขาดแคลนนี่คือความขาดแคลนนะคะเดินออกมาจากความขาดแคลนนะคะ นะคะไพ่คิดมากคิดเยอะนะคะเพราะเจ็ดดาบคืออะไรเราขยายความเจ็ดดาบใช่ไหมการซ่อนความคิดมากคิดเยอะการซ่อนความขาดแคลนนะคะแต่คุณจะได้รับนะคะสี่ถ้วยนะคะว้าวนะคะเห็นไหมเราขยายเจ็ดดาบนะคะทุกคนเจ็ดดาบที่ผ่านมาจริงไหมที่คุณแทบจะไม่มีเงินเหลือเลยจริงไหมที่คุณแบบว่าเป็นผู้หญิงที่หรือว่าเป็นคนที่ลังเลนะคะ แทบจะไม่มีเงินเหลือกระเป๋าเลยก็มีได้นะคะเนี่ยความขาดแคลนถูกทรยศหักหลังคิดมากคิดเยอะแทงข้างหลัง นะคะ อันนี้มันผ่านพ้นไปแล้วนะคะ อันนี้มันผ่านพ้นไปแล้ว เพราะจักรวาลบอกว่านะคะ คุณได้รับนะคะ แน่นอนเตรียมรับทรัพย์ แต่นี้เราขยายนะ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นที่ผ่านมาที่คุณต้องหลบหลบซ่อนๆเป็นเพราะอะไรนะคะ ที่คุณต้องต่อสู้เป็นเพราะอะไร เป็นเพราะว่าความลังเลความไม่แน่นอนนะคะ ความเลือกมากเลือกเยอะนะคะของคุณนะคะ ความคิดมากคิดเยอะ โดนคนอื่นแทงข้างหลังแบบนี้เลยนะคะอ่ะแล้วจะยังไงต่อคะนะคะ ท่านอยากบอกอะไรคุณนะคะ ความขาดแคลนจะหายไปไหม สามไม้เท้านะคะ เราขอตีไพ่สามอันนี้ต่อนะคะ การขยายงานธุรกิจใหม่ๆของคุณนะคะ เดินทางออกไปสู่ที่เป้าหมายที่คุณปรารถนานะคะ การทำงานนะคะ เดินทางออกไปหางานที่ชอบ The Wheel of Fortune เห็นไหม ออกมายืนยันนะคะว่านะคะ ชีวิตคุณได้เปลี่ยนไปแล้ว เพราะวันขึ้น The Death นะคะ เป็นเศรษฐีคุณจะได้รับเงินก้อนโตนะคะทุกคน อันนี้คืออดีตของคุณนะคะ ที่ทำไมต้องหลบหลบซ่อนๆ เพราะว่า คุณไม่กล้านะคะ บอกใครว่าคุณขาดแคลนขัดสนยังไง คุณโดนหักหลัง คุณโดนทรยศยังไงนะคะ แต่ตอนนี้มันได้เปลี่ยนไปแล้ว คุณเดินออกมาจากจุดๆนั้นแล้ว คุณเดินออกมาจากงานที่ไม่ชอบ คุณได้งานใหม่ The Wheel of Fortune นะคะ คุณจะได้บ้านได้รถได้เงินได้ทอง เตรียมตัวรับทรัพย์ก้อนโตนะคะ 9 เหรียญคือได้ทรัพย์ก้อนโตนะคะ เตรียมภาชนะไว้เลยนะคะ เตรียมภาชนะไว้เลยนะคะ ทุกคน The Wheel of Fortune ดวงของคุณเปลี่ยนไปแล้วนะคะ ดวงของคุณเปลี่ยนไปแล้ว พระสังฆราชออกมายืนยันด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ อันนี้นะคะ ตรงมากเลยทุกคน ขอให้ทุกคนน้อมรับนะคะ ผิดพลาดประการใดแม่หมอก็ขออภัยไว้ณที่นี้นะคะ ขอให้ทุกคนสมหวังนะคะ ปรารถนาเงินก็ขอให้ได้เงิน ปรารถนางานก็ขอให้ได้งาน มันได้อยู่แล้วค่ะ เพราะว่าเงินมันขึ้นแบบนี้เลย The Wheel of Fortune แล้วมันขึ้นถ้วยแบบนี้ แล้วขึ้นพระสังฆราชนะคะ คุณได้อยู่แล้วปิดท้ายดีมากนะคะทุกคน เพราะฉะนั้นขอให้ทุกคนนะคะน้อมรับคำทำนายนี้นะคะ ตั้งแต่ไพ่กองแรกจนกองสุดท้าย The Wheel of Fortune นะคะ เงินเข้ามาหาคุณแน่ไม่เกินวันสองวันนี้ น้อมรับคำทำนายได้เลยค่ะ นะคะ ใครมีปัญหาอะไรนะคะ เดี๋ยวแม่หมอจะลงคลิปไว้ให้นะคะ ทักหาแม่หมอคอมเมนต์ได้นะคะ ฝากกดติดตามแม่ค่ะ แม่หมอด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ